สวัสดีค่ะมาพบกับช่องพี่ดอนน้องเดฟ แฟมิลี่นะคะ วันนี้มาทำเมนูเย็นนะคะ นี่คือ เนื้อนะคะ ใบมะกรูด โหระพา พริกแกง ตะไคร้ข่า ในครกก็มีกระเทียมแล้วก็ พริกนะคะ เรามาหั่น ใบมะกรูดกันนะคะ ใส่ครกนะคะ แล้วก็ตะไคร้นะคะ หั่นเป็นแว่นๆนะคะ แล้วก็จะ ใส่ลงไปในครก นะคะ สองหัวนะ ค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราก็มาตำกันนะคะ ตามด้วยพริกแกงนะคะพริกแกง ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็ ทำพอแตกนะคะ ไม่ได้ละเอียดอะไรมากมาย เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะก็นำกระทะตั้งไฟใส่น้ำเล็กน้อยนะคะ เดือดก็ใส่เครื่องแกง ใส่น้ำอีกนิดนะคะ ใส่เนื้อลงไปนะคะ
ครับนี่ก็เป็น ทำเมนูอาหารของป่านะครับอันนี้
ก็จะใส่น้ำนะคะ
ก็ เป็นของป่าก็จะอร่อยนะครับผม ใส่น้ำเรียบร้อยแล้ว มีกลิ่นหอมด้วย
เสิร์ฟอีกเลย
<laughs> เดี๋ยวมาก็ ลองชิม ฝีมือของแม่ผู้ใหญ่ดูนะครับ ว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า การปรุงรสนะครับ ตอนนี้ก็มีใส่เกลือโอ้โห
ก็จะใส่เกลือนะคะ มีชูรสด้วยนะคะ
เกลือ ชูรสนิดหน่อยนะครับ
น้ำปลา
น้ำปลา
ปลาด้วยนะคะ
ดูนะครับว่าจะอร่อยหรือเปล่าของป่านะครับ
น้ำปลานะคะเนี่ย ก็รอให้มันเดือดนะคะ
ทั้งเกลือทั้งน้ำปลานะครับมันรู้จะว่าจะเค็มแค่ไหน
ใส่หน่อยเดียว
ดูนะครับ นี่ก็จะเป็นการอ่อม
รอให้ ก็จะออมให้น้ำเหลือน้อยนะคะ เดี๋ยว ใส่ข่าลงไป
ดูมะกรูด ไม่ได้
ใบมะกรูดนะคะ พริกด้วย นั่นนี่แหละ
ดูนะครับ
รอให้หม้อเดือด
ก็จะปิดฝาไม่ได้ปิดฝาปิดฝา
ไม่มีฝาปิดแล้วนะคะเพราะว่ากระทะมันใหญ่นะคะ ก็รอให้เดือดนะคะ
จะออก
ก็สุกแล้วนะคะตอนนี้ จะใส่ ขั้นตอนสุดท้าย ใส่โหระพานะคะ
เดือดแล้ว
ไม่ใช่เดือดแล้วสุกแล้วนะคะ ตอนนี้ต้องใส่โหระพาแล้ว นะคะและความหอม แล้วแต่ความชอบนะคะ
ของป่าก็จะน่าอร่อยมากเลยนะครับถ้าน้ำ เยอะ
ก็จะแห้งแล้วนะคะก็สุกแล้วก็
ก็ว่ากินได้ถ้าได้กินของป่าทางของป่าก็จะมีแรงไปอีก7 วันนะครับผม
ชิมหรือยังชิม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 
<laughs>
ชิมก่อนนะคะ
ก็จะมี
ไปให้พี่ดอนชิมนะคะ
จริงๆนะครับผม
ชิม แล้วก็โต๊ะแล้วก็ ปิดแล้วนะคะปิดไฟแล้ว
โอเค
โอเคเป็นยังไงครับอร่อยแล้วนะคะ
ก็อร่อยมากเลยครับ ก็คลิปนี้ก็คงไว้แค่นี้ครับทานข้าวด้วยกันนะครับ สวัสดีนะครับขอบคุณนะครับ